สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยิ่งกว่าละครไทยยูทูบเบอร์บ้านลุงพลแท้จริงเป็นทีมสืบแฝงตัวไปเฝ้าพฤติกรรมงานนี้พลาดแล้วจากกรณีที่เหล่าบรรดานักข่าวต่างก็เข้าไปสัมภาษณ์นายชัยพลวิภาหรือลุงพลจนทำให้ลุงพลได้เกิดแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีออกมาโดยการเข้าไปแย่งไมค์นักข่าวอมรินทร์ที่ยืนถือไมค์ท่ามกลางบรรดาผู้สื่อข่าวหลายๆช่องเมื่อนักข่าวช่องอมรินทร์ไม่ยินยอมให้ไมค์ลุงพลไปลุงพลจึงได้ทุบหลังนักข่าวรายนี้จนทำให้เกิดกลายเป็นประเด็นที่ผ่านมาล่าสุดรายการแฉทางช่อง GMM25 ที่ออกอากาศเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาได้พูดถึงคดีน้องชมพู่โดยสรุปว่าเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ที่เข้าไปตามติดชีวิตลุงพลได้มีเจ้าหน้าที่หน่วยสืบสวนแฝงตัวเข้ามาเพื่อมาเฝ้าพฤติกรรมคนในหมู่บ้านกกอกและตัวลุงพลอีกด้วยล่าสุดชาวทวิตเตอร์ต่างก็พูดถึงคดีของน้องชมพู่อีกด้วยเรื่องข่าวน้องชมพู่เห็นชาวโซเชียลต่อว่าช่อง YouTube ที่ไปเกาะแกะลุงพลว่าไปเกาะกระแสปรากฏเฉลยเป็นทีมสืบแฝงตัวไปเฝ้าพฤติกรรมคนในหมู่บ้านละครไทยยุค 2540 จัดฮ่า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 ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ